สมมติถ้าเป็นนักลงทุนก็จะบอกว่าจะเลือกลงทุนอะไรที่ไม่ใช่ว่าไปตกหุบเหวแล้วตาย
ค่ะค่ะ
ตรรกะพวกนี้มันจะบอกเลยว่า frame วิธีคิดว่าอันนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้อันนี้ตายแน่ หรือต้องหาลูกค้าคนแรกให้เจอก่อน ซึ่งลูกค้าคนแรกก็เป็นลูกค้าที่หนึ่งมีความเป็น visionary หรือว่าความกร่างในความคิดต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง และลูกค้าคนนี้คือลูกค้าที่คุณต้องหาให้ได้ก่อน
หนังสือเล่มโปรดในวันนี้นะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ พี่ชายดิฉันเองนะคะ เธอชอบพูดนะคะว่าเธอเป็น geek นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับหนังสือเล่มโปรดของเธอค่ะ วันนี้พบกับคุณชนิตร ชาญชัยณรงค์พี่ช้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตอนเต้าเชิญพี่ช้างทำไมพี่ช้างเลือกเล่มนี้คือเต้าเนี่ยคือเราอยู่บ้านเดียวกันนะคะเต้าสิ่งที่เต้าเห็นเป็นประจำเลยก็คือพอเวลาไปชั้นที่พี่ช้างอยู่เนี่ยก็จะเห็นพี่ช้างอ่านหนังสือเป็นประจำต้องเรียกได้ว่าถ้าดูว่าถ้าท่านใดเนี่ยหนึ่งในท่านที่อ่านหนังสือมากเนี่ยต้องเป็นพี่ช้างแน่ๆพี่ช้างชอบอ่านหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไร
จบวิศวะเรียนวิศวะเป็น geek มาตั้งแต่เรียนหนังสือ
กิ๊กแปลว่า
geek แปลว่าพวกบ้าของเล่นมันชอบเล่นของเล่น ผมเป็นถ้าทำหนังสือเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพวก early adopter ของเล่นใหม่ใครออกมา ผมก็ไปซื้อ ทุกวันนี้เนี่ย Amazon Prime Day มันจะมีอยู่ใน YouTube ผมก็โหลดมานั่งดูว่าปีนี้มี gadget อะไรใหม่ๆ ที่น่าซื้อบ้าง คือของเล่นอะไรใหม่ ๆ ที่ออกมาแล้ว คนที่ยังไม่ถึงที่เป็นเขาเรียกว่า mainstream คือลูกค้าปกติ จะสามารถที่จะซื้อเราก็เป็นพวกที่ชอบเล่นของเล่น เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเล่นของเล่นของพวกนี้ ถึงแม้ว่าจะขยับจากการทำงานเป็นวิศวะมาทำด้านการเงิน ด้านการบริหาร เราก็ยังติดนิสัยชอบที่จะเล่นของเล่น จะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ออกมาก็ดี
ค่ะ
ครับ จนมาถึงวันหนึ่งก็มาเจอหนังสือเล่มนี้ แล้วก็บอกว่าใช่เลย เล่มนี้คือตรรกะของเรา ก็คือเล่ม Crossing the Chasm เล่มนี้ เมื่อเจอเล่มนี้เนี่ย 20-30 ปีก่อน 20 กว่าปีก่อนนะครับ เจอแล้วก็นั่งอ่าน อ่านไปก็ซึมซับว่ามันช่วยในการทำงานของเราได้ เพราะว่าตรรกะสำหรับคนที่จบวิศวะเนี่ยเราต้องการที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็น IT อาจจะเป็นกึ่งเทคโนโลยี หรือทั้งสตาร์ทอัพแล้วก็หรือว่าคนที่ทำด้านการเงิน พอมองอีกข้างหนึ่งก็คือคนที่เป็นคนลงทุน คนที่ชอบมาลงทุนอะไรใหม่ๆ แปลกๆ ก็จะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ มันจะให้ตรรกะว่าของเล่นที่เป็น fad กับของที่เป็นเทรนด์ที่เรียกว่าเป็นแนวโน้มในการที่คนจะใช้จริงมันผิดกันยังไงครับ
Crossing the Chasm นะคะ แปลว่าการข้ามหุบเหวนะคะ หน้าปกเนี่ยจะน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นกราฟนะคะ เป็นพาราโบลาแล้วก็เป็น bell คราวนี้เนี่ยมันมีช่วงว่างระหว่างสีเขียวกับสีฟ้า ตรงช่วงว่างนี้แหละค่ะ เป็นไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวเรามาฟังพี่ช้างกันนะคะว่า พี่ช้างค่ะ กราฟรูปนี้พาราโบลาอันเนี้ยคว่ำเนี่ยมันบอกถึงอะไรคะ
มันเป็นเทคโนโลยี Life Cycle ของธุรกิจนะครับว่าธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีก็จะมีพวกที่เป็นพวกที่เรียกว่ายังไงฉันก็ซื้อยังไงฉันก็ใช้ เพราะฉันเป็นพวกที่ต้องการทดลองของใหม่ๆ เขาเรียกว่า risk seeking พวกนี้นี่คือ take risk แล้วก็ risk เพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะขายของให้กับคนที่เป็นคนเจ้าของผลิตภัณฑ์ บางครั้งก็จะตกหลุมว่าไอ้พวกที่เป็น risk seeking หรือว่าพวก early adopter หรือพวกที่เป็นรุ่นแรกๆเนี่ยเป็นลูกค้าจริง ๆ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยลูกค้าจริงๆเนี่ยคือที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งพวกที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นพวกที่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงมาก คนอื่นต้องใช้กันก่อน เฮ้ย เองใช้ก่อนข้าไม่ใช้ข้าไม่เป็นคนแรก
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนขายของหรือคนที่ทำผลิตภัณฑ์ ก็จะติดไอตัวกับดักที่คิดว่าเฮ้ยพอไอ้รุ่นแรกซื้อปุ๊บ ชุดต่อไปก็ต้องซื้อตาม แต่ส่วนใหญ่แล้ว 80%ของผลิตภัณฑ์ไฮเทคเนี่ยมันจะตกหลุมตรงนั้น
มันจะตายตรงนี้ก่อน
ตายตรงนี้
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเรียกว่า Technology Adoption Life Cycle ใช่ไหมคะ TALC ก็จะแบ่งเป็น Innovator ถัดมานะคะ ก็เป็น Early Adopter แล้วก็เป็น Early Majority แล้วก็ Late Majority สุดท้ายคือ Laggard เดี๋ยวเรามาฟังพี่ช้างกันว่าในแต่ละอันเนี่ย character ของเขาเป็นยังไง
หนังสือเล่มนี้ 20 กว่าปีอ่านมาแล้ว แล้วก็ใครถามผมก็บอกว่า my favorite book ก็เล่มนี้จริงๆนะผมมีอยู่เยอะ หนังสืออีกหลาย ๆ เล่ม ผมก็อ่านอยู่เป็นซีรีส์ของ author แต่ละคนนะครับ แต่ว่าเล่มนี้มันแค่เป็น frame ให้หัวสมองคิดว่าเวลาเราเจอใครมา propose อะไรนะครับ ใครมาทำงานไอ้ธุรกิจนี้ ตอนที่ประยุกต์ใช้สมัยก่อน ตอนที่เป็นอดีตผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ MAI ตัวเนี้ยเล่มนี้ก็จะเป็นตัวที่เอามาประยุกต์ใช้ว่าเวลาเรานั่งคุยบริษัทที่จะเข้าจดทะเบียนก็ดี
ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ
ไอ้พวกที่เป็นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นพวกไหน หรือแม้กระทั่งเราเองในฐานะผู้จัดการเอง จะข้ามหุบเหวให้นักลงทุนก็ดี หรือให้ผู้ประกอบการมาเข้าจดทะเบียน หรือมาซื้อหุ้นใน MAI เนี่ยเราก็ต้องทำการบ้าน คือมันใช้ได้ทั้งสองข้าง สมมติถ้าเป็นนักลงทุนก็จะบอกว่าจะเลือกลงทุนอะไรที่ไม่ใช่ว่าไปตกหุบเหวแล้วตาย
ค่ะค่ะ
ก็ต้องเลือกลงทุนในบริษัทที่มีแนวโน้มที่จะข้ามหุบเหว หรือผู้ประกอบการที่มีนิสัยใจคอหรือมีความคิดที่เข้าใจว่าไอ้ที่ฉันโม้ หรือว่าภาษาเราเรียกว่าถุยนะครับ คือพอโม้มากเกินไปมันจะเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นหลักตรรกะพวกนี้มันจะบอกเลยว่า frame วิธีคิดว่าอันนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้อันนี้ตายแน่ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยตอนทำงานวิศวะก็ดีเป็นวิศวะในโรงงาน วิศวะคอมพิวเตอร์ก็ดี แล้วก็มาทำด้าน การบริหารด้านการเงิน มีโอกาสไปช่วยงานของหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้น Software Park สวทช เริ่มต้นแบบยุคแรก ๆ เลยนะครับเคยเป็นอนุกรรมการของเขาเราก็จะใช้ตรรกะเนี้ยเวลาเรานั่งคิดบอกว่านักวิจัยเองเนี่ย ก็เพ้อฝันอยู่กับเฉพาะในส่วน
นักวิจัยน่าจะอยู่ช่วงนี้
นะครับแต่พอไป commercialization เพื่อให้เกิดลูกค้าคนแรกเนี่ยคุณยังคิดไม่เป็นคุณยังไปไม่ถึงไหนเลย อย่าลืมว่าของที่ทำใน lab ที่เป็น prototype ไม่ได้แปลว่าเวลามาทำ commercialize หรือว่ามาทำเป็นธุรกิจแล้ว มันสามารถที่จะทำให้ต้นทุนได้เท่าเดิม product quality ให้เท่าเดิม หลังจากนั้นแล้วก็ต้องหาลูกค้าให้ได้ ในหนังสือเล่มนี้มันจะสอนบอกว่าวิธีคิดวิธีโจมตี เพราะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเทคโนโลยี product คำว่าเทคโนโลยีอาจจะเป็น biotechnology ก็ได้ จะเป็นด้านชีวภาพหรือด้านอะไร เขาจะบอกเลยบอกว่า หรือต้องหาลูกค้าคนแรกให้เจอก่อน ซึ่งลูกค้าคนแรกก็เป็นลูกค้าที่หนึ่งมีความเป็น visionary หรือว่าความกร่างในความคิดต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง และลูกค้าคนนี้คือลูกค้าที่คุณต้องหาให้ได้ก่อน เพราะลูกค้าคนนี้จะเป็นโปรโมเตอร์คุณ คุณก็ต้องทุ่มเททุก ๆ อย่าง เพื่อให้ลูกค้าคนนี้ซื้อลงทุนทำทุกอย่างเพื่อให้เขาติดใจ
แสดงว่า Visionary เนี่ยน่าจะง่ายกว่ากลุ่มหลังๆไหมคะพี่ช้าง
หลังๆเพราะถ้าไม่มี visionary เนี่ยคือหลักของ crossing the chasm หรือ ทะยานข้ามหุบเหวเนี่ยมันคือต้องหาคนกลุ่มแรกที่ยอมเป็นหนูทดลอง แล้วพวกหนูทดลองอย่างที่ผมเรียนครั้งแรกว่าเป็นพวกที่ risk seeking คือชอบเสี่ยงชอบของใหม่ ชอบเล่น ถ้าคนพวกนี้ซื้อแล้วเนี่ยแล้วสามารถจุดติดได้ คนพวกนี้ก็จะเป็นโปรโมเตอร์ของเรา พอเป็นโปรโมเตอร์แล้วเนี่ยแล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ เพราะอย่าลืมว่าการที่ซื้อหรือว่าลงทุนในเทคโนโลยี เขาลงทุนเพื่อแก้ปัญหา พอติดปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าโลกขี้อิจฉา ไอ้พวกกลุ่มหลังๆเนี่ยที่จะเริ่มที่จะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันยังจะมี chapter 4 5 6เนี่ยที่เขาเขียนบอกว่าให้รวบรวมกำลังพลกำหนดขอบเขตของสงคราม แล้วก็เปิดฉากโจมตี นะครับ มันจะพูดถึงในเรื่องของวิธีที่จะจัดกระบวนทัศน์ว่าทำยังไงให้ข้ามหุบเหวไป พอข้ามหุบเหวแล้วเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่เป็น early majority
Early majority คือก๊วนใหญ่ก๊วนใหญ่ในธุรกิจมันอยู่ตรงนี้
นะครับ นะครับก๊วนเกตพวกเนี้ยมันจะข้ามง่ายละนะครับ ในหนังสือยากที่สุดก็คือกระโดดข้ามจาก
คือกระโดดข้ามจากตรงนี้ไปตรงนี้
ตรงนี้ไปตรงนี้
พี่ช้างค่ะ พอถึงตรงนี้เต้านึกถึงเทสลาตอนรถเทสลาที่ออกตอนที่อีลอน มัสทำแรก ๆ กับตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่า
EV เนี่ยมันมาหลายอย่าง มันต้องแบบตั้งแต่แบตเตอรี่ ตั้งแต่ charger แล้วตอนเริ่มต้นเทสลาเนี่ยเขาลงทุนเรื่อง charger แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่ดี แล้วก็ราคาน้ำมัน แต่อย่าลืมว่าตอนที่ออกมายุคแรก EV เนี่ยมองว่าจะเป็นตัว fail ในจุดนี้ แล้วก็ถึงจุดหนึ่งปุ๊บ EV จุดติดก็คือข้ามอันที่ไม่ข้ามเนี่ยยังเป็น Segway จำได้ไหมครับไอ้ที่เราเห็นอยู่ในสนามบิน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นไม่ข้ามใช่ไหม 3D printing ก็ไม่ข้าม วันนี้ self driving vehicle หรือ SDV เนี่ยเป็นตัวที่กำลังทดสอบอยู่ว่าจะข้ามอยู่ไหม พวกที่เล่น gadgets กันตอนนี้ที่เรามองก็คือตัว self driving Waymo ก็ดี หรือของที่จีนที่ทำอยู่ ซึ่งมีแนวโน้มว่าน่าจะข้าม เพราะว่าพอ EV ข้ามมาแล้วเนี่ยมันเข้ามาอยู่ใน early majority ละ
ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว
ตอนนี้ มันอยู่แถว early majority
แล้วก็ปรากฏว่าอย่าง BYD หรือว่ารถจีน ก็ใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยที่เขาข้ามกันมา พอออกมา launch มาเขาไม่ได้ launch เป็นคนแรกอย่างที่พวกเราทราบนะเขาไม่ได้ launch เป็นคนแรก แต่เทสลาพิสูจน์แล้วว่ามัน work มันใช้ได้ เขาก็มานี่เลยทำให้เขาข้ามไอ้อันเนี้ยทะยานข้ามเหวอะได้ไม่ยาก
ไอ้พวกที่ไม่ข้ามเนี่ยแล้วตกม้าตายเนี่ยในบ้านเราก็มีเยอะไม่เอ่ยชื่อ ธนาคารใหญ่ๆ ลงทุนไปยังมีอะไรต้องปิดไปเลยหลายๆแอปพลิเคชันหรือหลายใน service เพราะว่าอย่าลืมว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สำหรับพวกที่ออก product ต้องเรียนกับคนฟังว่าเป็นหนังสือที่มันเป็น framing สำหรับไม่ว่าจะเป็น process หรือจะเป็น service คนที่ทำ service ก็ดี เล่มนี้เป็นเล่มที่ให้ framing ว่าฉันจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดยังไง เพราะอย่าลืมว่าการข้ามหุบเหวไม่ได้ทำคนเดียว มันต้องทำกับ partner ทำกับ alliance คนที่เป็นคู่ค้าหรือ supplier หรือ partner ไม่มีทางหรอกครับที่ไอ้บริษัทสตาร์ทอัพจะทำได้คนเดียว มันต้องอยู่ว่าเขาคบค้ากับใคร เขาเลือกใครเป็น partner แล้วคนที่เป็นนักลงทุนเอง หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าไอ้ตรรกะของผู้ประกอบการคนนี้เขาเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อเหมือนเวลาเราเดินเราเจอสตาร์ทอัพมา pitch ขอ investment ต่างๆ แล้วปรากฏว่าเราก็พบว่าเอ๊ะบางทีทำไมสตาร์ทอัพส่วนใหญ่มันไปต่อไม่ได้ แต่เดิมเนี่ยโอเค ปัจจัยหนึ่งก็คือน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะหา cash flow ได้
เล่มนี้จะบอกเลยว่าพยายามให้ cash flow พึ่งตัวของตัวเอง ถ้า cash flow ที่มีอยู่จากการทำ seed funding รอบแรก หรือระดมทุนครั้งแรก ก่อนที่จะวิ่งไปหาพวกผู้จัดการกองทุนที่จะเป็น VC อะไรก็ดีเนี่ย คุณต้องทำตัวรอบไอตัวชุดแรกเนี่ยบุกให้สำเร็จหาคนที่ชอบความเสี่ยงเป็น risk seeking หาคนนี้ให้เจอแล้วให้คนนี้เป็นโปรโมเตอร์คุณจะสามารถที่จะหา funding ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็น paper เป็นแค่คอนเซปต์แล้วก็ไปขอ funding ไอคนที่ให้เนี่ยก็โง่ อันนี้ก็พูดไม่ได้ แต่ยังยกตัวอย่างสมัยทำงานนะครับ ย้อนกลับไป 20 กว่าปี 2005 2006 ตอนที่ผมเริ่มนะครับ ไม่มีใครอยากเข้า ทุกคนก็ไม่อยากเข้าก็คำถามคือว่าเราก็ใช้หลัก crossing the chasm เนี่ยทำให้สมัยก่อนต้องมานั่งถามว่า what ใช่ไหมฮะ แล้วก็ why ยุคแรก ๆ หมดสมัยผมคำถามคือ why not
อ๋อเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ เปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีตรรกะสมัยแรก ๆ ที่เราใช้ตรรกะในการที่จะ cross chasm ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนักลงทุนก็ดี หรือฝั่งผู้ประกอบการ แน่นอนภาครัฐก็มีส่วนต่าง เพราะเขาก็ต้องการโปรโมทผู้ประกอบการรายย่อย ในขณะเดียวกันการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีจากภาครัฐก็เป็นตัวสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องวาง strategy ว่าจะไปกระตุ้น demand ยังไง ในขณะเดียวกันสภาพคล่องเป็นตัวสำคัญ มูลค่าหรือ valuation ของบริษัทก็สำคัญ แล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่ช่วยให้วิธีคิดว่าผมจะข้ามยังไง ว่าผมจะไปหาไอ้ visionary แบบไหน สมัยนั้นก็ต้องไปหาทั้งบริษัทจดทะเบียน ก็เลยคิดได้ว่าเราไปทำโครงการที่เรียกว่าวิศวะชวนคิดสร้างธุรกิจมหาชน
ว้าว
ตอนนั้นก็เป็นบอกว่าถ้าบริษัทที่จดทะเบียนที่มีผลประกอบการดี แล้ว consistent และมีการเติบโต แม่งต้องวิศวะ base คือพูดง่ายๆว่าเราเอาคอนเซปต์คือเราเป็น manufacturing แล้วก็เป็น engineering base พอเราได้พวกกลุ่มแรก ๆ ที่ buy in ละ แล้วพอเขาเข้าจดทะเบียนเราก็ต้องไปสร้าง demand ให้กับนักลงทุนว่าไอ้ธุรกิจพวกนี้มันโตจาก 200 400 1,000 2,000เนี่ยภายใน 4-5 ปีเนี่ยเพราะว่า manufacturing เนี่ยมันโต แล้ว demand มันมีตราบใดที่เขา control ตัว cost เขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะทำเป็น OEM แต่ผมไม่สนใจ ผมบอกว่ามันอยู่ที่ result แล้วเงินปันผลเขาก็ได้ แต่ for ราคามันก็ไล่ตาม valuation เพราะฉะนั้นมันก็ตอบโจทย์ได้ตรรกะผมก็คือว่าใช้ตรรกะเนี้ยในการที่จะเวลาทำงาน
ก็คือเมื่อกี้สรุปก็คือว่าพี่ช้างเปรียบเทียบกับในการที่ตอนที่พี่ช้างเป็นผู้จัดการตลาด MAI นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยตลาด MAI คนยังไม่รู้จักเลย ว่าคืออะไรไม่มีใครอยากเข้านะคะ ตอนนั้นที่เริ่มมาเนี่ยพี่ช้างก็บอกว่าพี่ช้างก็มีโครงการที่ขึ้นมา ซึ่งโครงการนี้เนี่ยพี่ช้างก็มองหา visionary ของในการที่จะเอาใครนะที่จะมาเข้าตลาด MAI ได้ก่อน แล้วก็คนเหล่านั้นพี่ช้างเชื่อว่าน่าจะเป็น manufacturing ก็คือ คนที่ทำการผลิตโรงงานต่างๆ ใช่ไหมคะ service ด้วย แล้วก็คือที่มีโอกาสในการเติบโตที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ช้างก็เลยไปจีบมา พอจีบมาแล้วเขาตกลงมาเข้าแล้วคือ visionary มาแล้วคือแก๊งนี้แก๊งสีฟ้าคือพี่ช้างตอนแรก สีเขียวคือ visionary มาแล้วนะคะพอ visionary มาแล้วเนี่ยเพื่อจะให้ crossing หุบเหวอันนี้ได้นะคะ crossing the chasm ได้ สิ่งที่พี่ช้างทำก็คือต้องช่วยเขาสร้าง demand ก็คือ investor คราวนี้มาแล้วนะคะก็คือผู้ลงทุนที่ต้องการที่จะมาเข้ามาลงทุนในบริษัทเหล่านี้ใส่เงินมาที่ปรึกษาทางการเงินในการที่ผู้สอบบัญชีมา เพื่อจะเข้ามาตรงนี้ รบกวนพี่ช้างเล่าต่อ
เพียงเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งของตรรกะ ผมเปลี่ยนตรรกะเป็นคุณเป็นคนขายของ
ค่ะ
นะครับเป็นเซลล์เนี่ยเซลล์เนี่ยเวลาจะคิดว่าเรามี solution หรือว่าเราเป็นเซลล์สายจะเป็นเทคโนโลยีสายพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงาน หรืออะไรก็ตามที่เป็นเซลล์ที่เป็นเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยก็ต้องนั่งคิดถึงเรื่องลูกค้า แล้วก็คิดถึงตัว product นะครับลูกค้าในโลกเนี่ยมีหลายประเภท โรงงานส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลูกค้าที่เป็นพวกเทคนิค เราจะเรียกว่า technical buyer พออ่านหนังสือเล่มนี้กับประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยเรามาประยุกต์ใช้ว่า technical buyer เนี่ยเราต้องตอบโจทย์เขาให้ได้ก่อน ว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยตอบโจทย์เขาไหม เพราะคนที่เป็นเซลล์ขายของเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันกระโดดกระโดดไปขายของให้กับคนที่เป็นด้านการเงิน หรือเราเรียกว่า economic buyer แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่ตอบโจทย์เราก่อนคนแรกต้องมีตรรกะก็คือ technical buyer ก็คือไอ้ visionary หรือไอ้คนที่เป็น risk seeking คนนั้น ถ้าเขายอมแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถไปบอกเจ้าของ หรือไปบอก CEO ว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีแล้วผ่าน เพราะอย่าลืมว่าคุณไปขายของให้กับเจ้าของให้กับ CEO แต่ถ้าเกิดคนที่เป็น technical buyer บอก
ไม่ทุกคนใช้จริง
มันเทคนิค คนใช้จริงมันบอกมัน fail นะ
ไม่ work หรอก
ไม่ work หรอก แต่ user เนี่ยมันมีหลายคนผมยกตัวอย่าง technical buyer พอ technical buyer เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์ในเรื่องของเทคนิค พอไปถึง economic buyer ก็ต้องไปต่อรองเรื่องราคาว่าเขาต่อรองราคาแล้วคุ้มค่า แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยลืมคิดถึงคนที่ใช้ก็เรียกว่า user buyer
ค่ะ
ตัวนี้คือตัวสำคัญที่สุด เล่มนี้เนี่ยมันจะพูดถึงว่าเวลาเราไปบุก เรารวมพลโจมตีเราลุย กว่าคนที่จะไปใช้เนี่ยแล้วใช้แล้ว successful เนี่ยหนังสือเล่มนี้จะไม่ได้แตะถึงตรงคำว่า user buyer แต่ผมเอามาประยุกต์ใช้ว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วคุณขายของเสร็จเนี่ยเขาต้องใช้นะ ใช้แล้วสามารถที่จะเป็นลดต้นทุนทำให้ผลิตของได้มากขึ้น หรือทำให้ธุรกิจเขามีความ efficient มากขึ้น ไอ้ตรงนี้คือตัวสำคัญ เพราะอย่าลืมว่าเรากำลังขายของใหม่ที่เป็นเทคโนโลยี เรากำลังจะไป replace หรือไปทดแทนคนอื่น คนที่เป็นเซลล์ก็ดีอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องอ่านแล้วพยายามจะเข้าใจตรรกะว่านี่คือพฤติกรรมของลูกค้า
ใช่ พฤติกรรมของลูกค้าแต่ละช่วงเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน แต่พอคุณข้ามหุบเหวมาแล้วเนี่ย ตอนนี้คือคุณติดลมบนเนี่ยวิธีคิดก็ต้องเปลี่ยน คนที่เป็นเจ้าของเองก็ต้องคิดว่าผู้จัดการคนที่ใช้ที่เป็น project manager ตอนจุดแรกกับจุดหลังคนละคนนะพอข้ามแล้วเนี่ยต้องเป็นอีกประเภทหนึ่งนะสมัยแรกเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งเทคนิคนิดหน่อย แต่พอข้ามมาแล้วอาจจะเป็นคนทำ marketing มากกว่า
พี่ช่างค่ะ ในเล่มนี้เนี่ยมันมีส่วนที่ 2 เขาบอกว่า Crossing the Chasm เขียนว่าบทที่ 3 D-Day Analogy มันคืออะไรคะ D-Day Analogy
เราต้องบุกหาลูกค้า visionary กลุ่มนี้กลุ่มเดียวแล้วทำให้ดีที่สุด อย่าไปกระจายเพราะว่าบริษัทสตาร์ทอัพหรือตอนเริ่มต้นหรือ Product ทุนทรัพย์ก็มีจำกัด บุคลากรก็มีจำกัดการตลาดหรือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต้องเล็งเฉพาะกลุ่มนี้ คุณจะแก้ปัญหาของลูกค้ากลุ่มนี้ต้องลุยแล้วก็ต้องหาอย่างที่ผมเรียนหา visionary หาลูกค้าคนที่ยอมเป็นหนูทดลองให้เรา
เพราะว่าแทนที่จะคือจุดโจมตีมีหลายจุด แต่ถ้าเกิดว่ากำลังของสัมพันธมิตรเนี่ยมีน้อย แล้วก็ไม่เลือกจุดโจมตีกระจายตีหมดเลย ตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยบุกยึดหาดนี้ก่อนแล้วค่อยๆ ไปทีละหาดเหมือน Facebook ออกมาตอนแรกก็มหาวิทยาลัยเดียว <laughs> ไม่ได้ไปทั่วโลกแบบนี้นะคะ ต้องเลือกจุดโจมตีแล้วเอาให้มันมั่นก่อนนะคะ ก็คือเราชนะในจุดนี้แล้วแล้วเราค่อยขยายเข้าไป
Chapter 4 ใช่ไหมเลือกจุดโจมตี Chapter 5 เนี่ยรวบรวมกำลังพล แล้วก็ Chapter 6 กำหนดขอบเขตของสงคราม จะได้รู้ว่าอะไรต้องถอยอะไรไม่ถอยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเปิดฉากโจมตี ก็คือ launch the invasion นะครับ แล้วอย่าง AI เนี่ย AI นี่ก็เป็น perfect example ซึ่งมัน cross the chasm มาแล้ว วันนี้พอมัน cross the chasm มา คนที่ไอ้ข้ามหุบเหวมาเนี่ย พอข้ามมาแล้วเนี่ย คนเริ่มติด คนเริ่มใช้
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างกรณีถ้ายกตัวอย่างอย่าง ChatGPT เนี่ยตอนนี้ต้องว่าน่าจะอยู่ระดับประมาณนี้คือเขา cross มาแล้วนะคะแล้วก็เขาตอบโจทย์ pain point ได้ชัดเจน คือถ้าเราย้อนหลังกลับไปเนี่ย ถ้าสักประมาณ 4 ปีที่แล้วก่อนที่จะมี AI ที่เป็น ChatGPT ลักษณะนี้มาเนี่ยเราจะไม่มีทางเชื่อเลยว่าเจ้าของบัลลังก์ Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้จะถูกเขย่าบัลลังก์ไม่มีใครเชื่อเป็นไปไม่ได้เลย แต่วันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือคนที่สร้างขึ้นมาที่ทำมา OpenAI ก็จากสีฟ้าไล่เป็นสีเขียว ตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณช่วงต้นๆ แต่ว่าจะเข้า mainstream ได้หรือเป็นแบบ late majority ตรงนี้ก็คือคนที่ตามเชิงตามนะคะ หรือเปล่า เดี๋ยวต้องคอยดูกันต่อไป เพราะว่าโลกเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก พี่ช้างขาถ้าเกิดจะให้สรุปหนังสือเล่มนี้เป็นสักแบบสองประโยคพี่ช้างจะสรุปว่า
สรุปสองประโยคเนี่ย ยาก เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับ คนที่หนึ่งผมแนะนำเลย พวก geek คือพวกวิศวกร ที่อยากจะทำธุรกิจ นะครับสองพวกนักลงทุนที่อยากจะเข้าใจว่าตรรกะของพวกวิศวกรพวกนี้มันคิดเป็นหรือมันคิดไม่เป็น นะครับสามก็คือพวกผู้บริหารที่ต้องควบคุมหรือมีลูกน้องที่เป็นกึ่ง geek หรือกึ่งวิศวกร ว่าทำไมมันไม่คิดแบบนั้นนะครับพวกนี้ก็จะมีโลกส่วนตัวของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการที่เอาเทคโนโลยีไปขายนะครับงั้นคนที่เป็นทั้งผู้บริหาร คนที่เป็นคนที่ execute นะครับหรือคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยสามารถใช้เล่มนี้แล้วเข้าใจคอนเซปต์และสามารถ ชี้ได้ว่าอะไร work อะไรไม่ work เพราะอย่าลืมนะครับ ในโลกของการลงทุนในเทคโนโลยี product เนี่ย product ถ้าไม่ดีแต่คนบริหารดีมันพอไปได้ แต่ถ้า product มันดี แต่ไอคนบริหารไม่เป็นยังไงแม่งก็เจ๊ง นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนลงทุนเองก็ต้องเข้าใจว่ามันอยู่ที่คนคนที่บริหาร แต่ถ้าคนคนบริหารนั้นเข้าใจว่าในโลกของความเป็นจริง นะครับ ในโลกนี้เวลาเราทำ forecast เนี่ยหรือว่าเวลานั่งเทียนเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าในโลกของเทคโนโลยีไม่มีหรอกที่มันจะกำไรตั้งแต่วันแรก ยังไงมันก็ต้องขาดทุน มันก็ต้อง low cost แต่คำถามคือมันจะวิ่งกลับมาตอนไหน แล้วคุณอึดแค่ไหนในการที่จะ cross the chasm โดยที่ทุนของคุณเนี่ยจะต้องถูกกินไปงั้นคนที่ run cash flow หรือคนพนักลงทุนก็ต้องเข้าใจ แต่สุดท้ายมันกลับมาที่ตัวคนนั่นก็เป็นหนังสือที่ผมใช้เป็นตัวเฟรมนะครับ 20 กว่าปีก่อน
เป็นบทเรียนให้กับสตาร์ทอัพที่มันมีสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เลยเอาตรงๆ เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ช้าง แล้วก็ยอดขายตอนแรกก็ขึ้นแล้วก็เฟรม เพราะเขา cross ไอ้ตัว chasm หรือหุบเหวอันเนี้ยไม่ได้ ขึ้นมาตรงนี้จริงแล้วก็แหววตกหุบเหวไปส่วนใหญ่เลยทำยังไงเราถึงจะข้ามหุบเหวตรงนี้ได้ หนังสือเล่มนี้มีคำตอบนะคะ แล้วก็คำแนะนำของพี่ช้างชนิตในวันนี้ ก็เป็นคำตอบให้กับหลาย ๆ ท่านที่สนใจแล้วก็ในสำหรับในการทำธุรกิจด้วยค่ะ หวังว่าทุกท่านที่ทำธุรกิจในวันนี้นะคะ จะเข้าสู่ mainstream ได้ด้วยหลักคิดของ Crossing the Chasm แล้วก็คำแนะนำของพี่ช้างชนิตในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ช้างมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะคะ เป็นแนวสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็แนวคิดในการประกอบธุรกิจอย่างวันนี้นะคะ ที่พี่ช้างนำมาแชร์ให้กับพวกเราได้ทราบนะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์มาก ๆ นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของ Jira Library นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรานะคะ ซึ่งจะออกทุกวันศุกร์นะคะ ติดต่อกันสำหรับแขกรับเชิญ 99 ท่าน ซึ่งเป็นบุคคลทรงคุณค่ามีเอกลักษณ์ทางความคิด แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ